รายวิชาภาษาไทย พ ท สามหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย เรื่องหลักการฟังการดู ความหมายของการฟังและการดู การฟัง เป็นกระบวนการรับรู้ของมนุษย์เกิดจากเสียงที่ได้ยินทางหู นำไปสู่การตีความของสมอง ทำให้ผู้ฟังเข้าใจสารและมีปฏิกิริยาตอบสนอง การดู เป็นกระบวนการรับรู้ของมนุษย์เกิดจากภาพที่มองเห็นด้วยตา มีกระบวนการตีความและตอบสนองเหมือนการฟัง ความสำคัญของการฟังและการดู หนึ่ง เป็นการแสดงมารยาทที่ดีในการเข้าสังคม สอง ทำให้เข้าใจสารได้ครบถ้วน สาม ช่วยพัฒนาทักษะด้านภาษาอื่นๆ สี่ เป็นพื้นฐานของสมรรถภาพทางความคิด ห้า ทำให้รู้คำศัพท์เพิ่ม หก ก่อให้เกิดความร่วมมือกันของคนในสังคม จุดมุ่งหมายของการฟังและการดู หนึ่ง เพื่อติดต่อสื่อสารในชีวิตประจำวัน สอง เพื่อรับความรู้ สาม เพื่อความเพลิดเพลิน สี่ เพื่อคติชีวิตและความจรรโลงใจ หลักการฟัง หนึ่ง ฟังอย่างมีมารยาท คือแสดงความสนใจต่อผู้พูด ไม่แสดงอาการเฉยเมย หรือขัดจังหวะ คอยซักถามเมื่อผู้พูดให้โอกาส ฟังด้วยความอดทนและมีใจกว้าง ถ้าเป็นการฟังในที่ประชุมควรให้เกียรติผู้พูดด้วยการปรบมือ สอง ฟังอย่างมีวิจารณญาณ คือ เอาใจจดจ่อต่อการฟัง คอยติดตามเรื่องที่ฟังและแยกแยะส่วนที่เป็นเหตุผลที่แท้จริง และความคิดเห็นส่วนตัวของผู้พูด สาม ฟังให้ได้สารประโยชน์ คือ จับสาระสำคัญให้ได้ก่อนรายละเอียด หรือพลความ อาจจดบันทึกหัวข้อความรู้สำคัญเพื่อทุ่นเวลาและช่วยความจำพร้อมกันไปด้วย สี่ ฟังให้ได้คุณค่าทางจิตใจ โดยทำใจให้คล้อยไปตามเรื่องที่ฟัง เพื่อให้เกิดอารมณ์สนุกสนานเพลิดเพลิน เช่น การฟังบทละคร บทโทรศัพท์ บทเพลง เป็นต้น หลักการดู หนึ่ง ดูอย่างมีจุดมุ่งหมาย คือ ดูไปเพื่อความรู้ เพื่อความเพลิดเพลิน หรือเพื่อให้ได้ข้อคิดในการนำไปปฏิบัติตาม สอง ดูในสิ่งที่ควรดู เช่น ผู้ที่อยู่ในวัยเรียน ควรดูรายการที่ทำให้เกิดประโยชน์ต่อการศึกษาเล่าเรียน ได้แก่ รายการตอบปัญหาทางวิชาการ รายการที่มุ่งให้แนวทางการปฏิบัติตนให้เหมาะสม สาม ดูอย่างมีวิจารณญาณ ให้ดูและคิดไตร่ตรองหาเหตุและผลทุกครั้ง สี่ ดูแล้วนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันอย่างถูกต้องและเกิดประโยชน์ การดูภาพสัญลักษณ์เป็นสิ่งสำคัญที่ต้องดูเพื่อให้เข้าใจและนำมาใช้ปฏิบัติให้ถูกต้อง เช่น สัญลักษณ์ที่แสดงเครื่องหมายการจราจร เครื่องหมายห้ามผ่าน เครื่องหมายอันตราย ประเภทของการดู การดูมีสองประเภท คือ หนึ่ง การดูจากของจริง และ สอง การดูผ่านสื่อ หนึ่ง การดูจากของจริง เช่น การชมการสาธิต การไปทัศนาจร เป็นต้น สอง การดูผ่านสื่อ เช่น สื่อโทรทัศน์ ภาพถ่าย สื่อหนังสือพิมพ์ สื่อภาพยนตร์ และสัญลักษณ์ เป็นต้น การฟังและการดูสิ่งที่เป็นความรู้และความบันเทิง การฟังและการดูสิ่งที่เป็นความรู้ ต้องเป็นข้อเท็จจริงที่สามารถตรวจสอบได้ เช่น ข่าวสาร งานวิชาการ เป็นประโยชน์ต่อตนเองและผู้อื่น บางเรื่องมีความสลับซับซ้อน เข้าใจยาก แต่บางเรื่องก็สามารถเข้าใจได้โดยง่าย การฟังและการดูสิ่งที่เป็นความบันเทิง จะช่วยให้รู้สึกผ่อนคลาย เพราะร่างกายและจิตใจได้พักผ่อน การฟังและการดูอย่างมีวิจารณญาณ การใช้วิจารณญาณจะช่วยให้ผู้ฟังและผู้ดูเข้าใจความหมายและวัตถุประสงค์ของผู้ส่งสารได้ชัดเจนยิ่งขึ้น โดยผู้ฟังและผู้ดูมีหลักปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง เข้าใจเรื่องที่ฟังและดู สอง สามารถจับประเด็นในเรื่องที่ฟังและดูได้ สาม สามารถวิเคราะห์เรื่องที่ฟังและดูได้ สี่ สามารถตีความจากเรื่องที่ฟังและดูได้ ห้า สามารถประเมินค่าจากเรื่องที่ฟังและดูได้ หก จดบันทึกได้ ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังครับ